สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม และ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ อ่าถ้าวันเกิดใครอยู่คาบเกี่ยวระหว่างราศีคุณก็รับฟังสองราศีได้นะ แล้วก็ไปเปรียบเทียบว่าราศีไหนเนี่ยมัน ตรงกับคุณมากกว่ากัน คุณก็ยึดราศีนั้นได้เลยนะคะไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ อืมขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกๆคอมเมนต์นะคะ นะมาดูลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนธันวาคม หกห้า นี้คุณจะมีเรื่องราว ชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง สองไม้เท้านะคะ หนึ่งถ้วย ขออภัยนะคะ ถ้าจะมีอันนี้บ้าง King of Swords หกถ้วยอ่า The Star คนรักเก่า คนรักในอดีตชาติจะหวนกลับมานะคะ คนที่คุณติดต่อเอาไว้คุยกันในโลกโซเชียลก็ดี ติดต่อทาง Facebook ทาง ไลน์ ทางอะไรก็ดี คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ อ่า อีโก้จัดเปล่าคะ ค่อนข้างจะอีโก้จัดนะคะ เป็นคนตรง เป็นคนตรงเหมือนคุณนั่นแหละค่ะ คุณก็ตรง เขาก็ตรง คุณก็ คุณก็ดื้อ เขาก็ดื้อ ลักษณะบุคลิกอาจจะคล้ายๆกันนะ แต่เหมือนว่าจะมีการกลับเข้ามาเริ่มต้นในความสัมพันธ์กันใหม่ในเรื่องของความรักนะคะ รักนี้อยู่ต่างถิ่นแดนไกลกันเนาะ รักนี้เป็นคนต่างวัยนะคะ ต่างวัยนะ ต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างถิ่นต่างแดนได้หมดนะคะ หรือบางคนอาจจะเริ่มรักครั้งใหม่เอี่ยมเลยก็ได้นะคะ ก็เป็นคนลักษณะดังที่กล่าวมานะคะ เป็นคู่รักในอดีตชาติของคุณนะ ถึงแม้วัยจะแตกต่างกัน แต่ก็ดูเหมือนว่าพวกคุณจะเข้าอกเข้าใจกันได้ดีเนาะ บางคนอาจจะเป็นรักครั้งเก่าที่ย้อนกลับมาก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเหมือนกับมันเริ่มต้นกลับมา กลับมาพูดคุยกันใหม่นะ ไม่ว่าจะเป็นรักคนเก่าหรือรักคนใหม่ก็ดี คุณจะได้เจอเจอรักที่เติมเต็มในหัวใจซึ่งกันและกันนะ จากหนึ่งถ้วยเนี่ยเป็นรักที่ เข้าอกเข้าใจกัน เป็นรักที่ล้นเอ่อในหัวใจอ่ะ เป็นรักที่ไม่ต้องพูดกันมาก ไม่ต้องใช้เหตุและผลอะไรกันมาก คือมองตาก็รู้ใจ พูดง่ายๆ ต่างคนต่างก็ ผ่านบททดสอบผ่านในเรื่องของความปวดร้าวผ่านในเรื่องของประสบการณ์ที่มันล้มเหลวในความรักมาเยอะแล้วมาเจอเจอคนที่เหมือนกับว่าเติมเต็มในหัวใจเข้าอกเข้าใจในความรู้สึกเข้าใจปัญหาชีวิตได้ดีนะคะ เขาเรียกว่าเป็นรักที่เติมเต็มในหัวใจนะคะจะมีการเริ่มต้นกลับมาถ้ามี The Star ขึ้นแสดงว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ก่อนหน้านั้นในความสัมพันธ์ของพวกคุณน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นก็เป็นได้นะคะการกลับมาครั้งนี้เหมือนสลัด สลัด สิ่งที่ความเข้าใจผิดออกทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะมาเริ่มต้นความบริสุทธิ์ใจกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะอ่า เนี่ยดูสิ สี่ดาบนะคะโอ้โหเจ็ดดาบอืม ห้าดาบนั่นจริงๆด้วยนะคะ เฮ้ยตระกูลดาบขึ้นจะหมดเลยนะเนี่ย Queen of Swords สี่ไม้เท้ามันเหมือนกับว่า บางคู่นะก่อนหน้านั้นอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาแล้วหรือเคยอยู่ด้วยกันมาแล้ว คำว่าแต่งงานครอบครัวในทางโหราศาสตร์ของแม่หมอเนี่ยคือการที่คนสองคนมาอยู่ด้วยกันนะคะมาอยู่ด้วยกันชั่วระยะเวลาหนึ่งเนี่ย เอ่อนั่นแหละค่ะคือแต่งงานมีครอบครัวแล้วไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เหมือนเชิงเชิงสากลที่จะต้องมีการจัดจัดพิธีหรือว่าจดทะเบียนนะไม่จำเป็นนะคะ เอ่อทีนี้เหมือนกับว่าคุณกับเขาอาจจะเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาสักระยะหนึ่งแล้วไหม แล้วอยู่ดีๆก็มีการบล็อกกันไปมีการเลิกกันไปมีการจบกันไปทำให้คุณเคว้งอ่ะทำให้คุณแบบ อะไรก็ไม่รู้อะงงอะเศร้าใจเสียใจท้อใจหดหู่ใจรู้สึกย่ำแย่ไปหมดเหมือนกับ อ่าบางคนอาจจะเพิ่งจะถูกหลอกในความสัมพันธ์มาหรือเปล่า อ่าหรือบางคนก่อนหน้านั้น ความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะ ไม่เปิดเผยไม่เปิดเผยนะเป็นคนในความลับ หรือบางครั้งเนี่ยจำเป็นจะต้องหยุดนิ่งในความสัมพันธ์เพราะว่า คนในครอบครัวน่ะ ไม่เห็นดีไม่เห็นงามด้วยนะคะมีอุปสรรคคือมีอุปสรรคเยอะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย อ่าแล้วเหมือนกับว่า ในเดือนธันวาคมเนี่ยมันจะมีการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งใหม่อาจจะมีการเคลียร์จิต เคลียร์ใจ เคลียร์ปัญหาต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อที่จะกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าเพื่อที่จะกลับมาแต่งงานเป็นครอบครัวได้ดังนั้นคนลัคนาราศีกรกฎในเดือนธันวานี้อาจจะเด่นในเรื่องของคู่ครองความรักที่จะได้ ได้แต่งงานนะคะได้แต่งงานได้ลงหลักปักฐานเป็นครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็ตามแต่ตามหน้าไพ่แล้วมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเยอะแยะแบบนี้น่าจะเป็นประเด็นคนเก่านะที่จะเข้ามาผูกรัก ผูกบ้านผูกสัมพันธ์สร้างปักหลักครอบครัวกับคุณ ถ้าเป็นคนใหม่ถ้าเป็นคนใหม่ก็จะเป็นคนที่เป็นคนที่รักแท้รักที่พร้อมที่จะ ให้ความจริงใจรักที่ซื่อสัตย์รักที่จะแต่งงานกับคุณในท้ายที่สุดคือลงหลักปักฐานกับคุณเป็นครอบครัวในท้ายที่สุดนะคะ อ่า แน่นอนว่าบางคนคงจะไปโดนพฤติกรรมหรือคำพูดแบบเชือดเฉือนใจนะคะ เชือดเฉือนใจมาหนักหน่วงพอสมควรเนาะ อาจจะทำให้คุณเสียความรู้สึกร้องไห้ทุกข์ระทม แต่อย่าถึงกับฆ่าตัวตายจะฆ่าตัวตายนะคะ จำไว้ว่าชีวิตเรามีค่านะคะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ ถ้าเขาไม่รักเราคุณก็ไม่จำเป็นต้องไปรักเขานะ ชีวิตมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะนอกจากคำว่ารัก นะ อย่างน้อยก็ต้องรักตัวเองให้เป็นนะคะ อืม ดูสิ เก้าเหรียญนะคะ Queen of Cup อืม The Chariot The Moon โอ้ บางคนอาจจะไปเจอเจอเข้ากับพวกคุณไสยมนต์ดำด้วยนะคะ อันนี้ให้ระมัดระวังตัวนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณไปเจอเจอใครที่เป็นอำนาจเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำเนี่ย ให้คุณรีบถอยออกมาหาน้ำมนต์อาบนะคะ ยุคสมัยนี้เป็นยุคที่คนทำหมอผีเนี่ยเยอะมากมาก เป็นยุคที่คุณไสยโคตรจะเยอะนะบอกได้เลยนะคะ ศาสตร์เขมรนี่กระจายไปทั่วเลย ทั่วโลกเลยแหละ ที่ไหนก็มีนะคะ คู่ของคุณตัวคุณเองทุกข์ระทม คู่ของคุณเขาก็ทุกข์ระทมใจเหมือนกันจากการที่คุณและเขาเนี่ยมีประเด็นดราม่าแล้วต้อง ต้องหยุดนิ่งในความสัมพันธ์ หรือว่าเข้าใจผิดในความสัมพันธ์อะไรก็ดีนะคะ แต่เขาบอกว่าความทุกข์ระทมเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้คุณกับเขาเนี่ย ต่างคนต่างไปมีคนใหม่นะ ไม่ใช่เหมือนกับคุณก็รอคอยเขา เขาก็ยังมั่นคงในตัวคุณนะคะ อาจจะเป็นด้วยอุปสรรคที่ ที่เป็นสิ่งแวดล้อมภายนอกที่กีดกันคุณสองคนก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่ประเด็นของรักสามเศร้าเกิดขึ้น ถ้าเป็นประเด็นนี้เหมือนว่าในธันวาคมนี้เนี่ยปัญหาอุปสรรคตรงนี้จะได้รับการแก้ไขนะคะ จะคลี่คลายนะ เขาจะเดินทางมาหาคุณเนาะ เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะ เออ ต่างวัยกับคุณอย่างสิ้นเชิง ยังไงเขาก็จะเดินทางมาหาคุณและดูเหมือนว่าคุณกับเขาก็สามารถติดต่อสื่อสารกันทางโทรจิตได้ด้วยอ่ะ เห็นป่ะ คือยังไงความรักความผูกพันด้วยความเป็นคู่รักในอดีตชาติของพวกคุณนะยังไงมันก็พลัดพรากจากคุณไปไม่ได้เนาะ เออ พวกคุณก็ยังจะติดต่อสื่อสารกันทางจิตได้นะคะ อ่า ถ้าเกิดเขาโดนคุณไสยมนต์ดำและถ้าคุณไสยมนต์ดำมันถูกแก้ไปแน่นอนว่าแล้วความสัมพันธ์คุณกับเขาเกิดการหยุดนิ่งในความสัมพันธ์หรือว่ามีประเด็นดราม่าไปก็ตามเขาก็ทุกข์เสียใจเช่นเดียวกันนะคะ ด้วยว่าบางส่วนอาจจะเขาทำโดยไม่ได้มีสติด้วยตัวของเขาเองไง อืม ถ้าเป็นกรณีนี้คุณก็อาจจะน่าให้อภัยเขาได้เนาะ ถ้าเขาโดนคุณไสยมนต์ดำจริงไหม อืม เพราะคนโดนคุณไสยมนต์ดำนะมันไม่รู้สึกตัวหรอกค่ะ มันเบลอเบลอมันขาดสติเนี่ย อ๋อ บางคนนี่ถึงขั้นแบบว่า อืม เกิดเรื่องเกิดราวพอสมควรเนาะ อ่าๆแต่ไม่เป็นไรในประเด็นเรื่องความรักนะคะ แน่นอนเราไม่ต้องห่วงคุณจะได้รัก กลับมาเริ่มต้นรักใหม่นะคะ ลงเอยเป็นปักปักหลักปักฐานอาจจะได้แต่งงาน อ่า สร้างบ้านสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะ ทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของการงานของคุณ การงานของคุณก็โอ้โหอีนุงตุงนางจังเลยอ่ะ มัน มันเกิดอะไรขึ้นในองค์กรของคุณในครอบครัวของคุณในเครือญาติของคุณในธุรกิจของคุณหรือเปล่าคะมันเป็นก๊กเป็นเหล่ามันทะเลาะกันอีนุงตุงนางสักขนาดนี้น่ะ เออตัวคุณเองอาจจะเป็น ผู้บริหารหรือคุณอาจจะเป็น เสาหลักของครอบครัวเนาะแล้วก็ต้องมาเจอเจอกันเรื่องวุ่นวายเต็มไปหมดด้วยว่าสภาวะการเงินที่มันนิ่งใช่ไหมสภาวะการเงินที่มันนิ่งดูจะไม่ทรงไม่ขยับอ่ะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทหรือเป็นหัวหน้าผู้จัดการอะไรก็ดีเนี่ยแน่นอนว่าถ้าธุรกิจมันเริ่มสั่นคลอนด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ตัวคุณก็ร้อนเป็นไฟเหมือนกันเนาะแล้วลูกน้องก็อาจจะไม่สมัครสมานสามัคคีก็ได้งานก็แบบ ท่วมหัวเต็มไปหมดการเงินก็ไม่ขยับมันก็จะเป็นปัญหาทุกข์เหมือนกันใช่ไหมแต่เขาบอกว่าในเดือนธันวาคมนี้นะคะคุณไม่ต้องห่วงนะถ้าคุณเป็นลูกจ้างแล้วคุณเจอเจอปัญหาการทะเลาะวิวาทไม่ว่าจะเจ้านายก็ดีจะบริวารก็ดี คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานใหม่งานนี้ของคุณน่าจะเป็นงานที่ ต้อง เดินทางนะคะต้องโยกย้ายถิ่นฐานด้วยเช่นเดียวกันแต่คุณจะได้งานครั้งใหม่นะเพราะว่า The Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ย คุณจะได้งานโชคลาภอย่างแรกที่คุณจะได้เลยคือการงาน การงานที่จะเลื่อนขั้นสู่ผู้บริหารระดับสูงได้นะคะหรือกิจการงานส่วนตัวของคุณจะมีความมั่นคงขึ้นนะคะถ้าคุณลงทุนอีกครั้งและปรับรูปแบบธุรกิจใหม่นะปรับการตลาดใหม่มันจะทำให้ไปได้นะคะจะทำให้มีเงินมีทองเข้ามาได้นะบางคนอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยไปเพราะงานหรือเพราะคู่ครองก็เป็นได้นะคะแต่ที่แน่ๆเหมือนว่าในเดือนนี้คุณจะได้อสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะได้บ้านมาได้บ้านมาอืม ได้แต่งงานได้แต่งงานมีบ้านอ่ะพูดง่ายๆเนี่ยเนี่ยเริ่มชีวิตใหม่เห็นไหมแต่งงานมีบ้านอ่ะอืม ต่อให้คุณไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนหรือว่ายังไงเนี่ยคุณก็จะลงหลักปักฐานงานได้อย่างมั่นคงนะคะเป็นกิจการที่ค่อนข้างจะมีความมั่นคงแล้วก็มีหลักฐานที่ดีนะคะมีที่อยู่อาศัยมีสภาวะแวดล้อมการงานที่ดีขึ้นนะคะที่มันไม่ไม่ได้วุ่นวายไม่ได้เป็นห้าด่าไม่ได้โดนนินทาไม่ได้โดนกดขี่ไม่ได้โดนบีบคั้น อ่าให้ออกอะไรอย่างเงี้ยเพราะที่ผ่านมาเหมือนเหมือนสภาวะการงานคุณดูสิโดนแบบชนิดที่ว่า เอ่อ ถ้าไม่เกรงใจว่าเป็นเจ้านายและอาศัยเงินเดือนนี้อาจจะ อาจจะมีการแบบว่าปะฉดะกันได้นะ นะห้ามไม่เท้านะอาจจะมีการปะฉดะหรือบางคนอาจจะบอกว่าปะฉดะเรียบร้อยแล้วก่อนลาออกแล้วก็ได้ แต่ไม่เป็นไรค่ะในเดือนธันวาคมนี้คุณจะมีงานคุณจะมีงานใหม่ที่มั่นคงนะคะแต่อาจจะเป็นงานที่ออกไปสู่แดนไกลหรือบางคนอาจจะข้ามถิ่นไปทำงานต่างประเทศเลยก็ได้นะคะงานนั้นจะมีความมั่นคงและสร้างเงินให้คุณได้นะคะ อะไรที่มันตรงไหนที่มันอยู่แล้วไม่มีความสุขตรงไหนที่มันอยู่แล้วมันไม่เจริญรุ่งเรืองเนี่ยก็ไม่ต้องอยู่นะคะบนโลกใบนี้กว้างขวางมันมีที่ที่เหมาะสำหรับเราแหละค่ะค้นหาให้เจอ อืม แปดไม้เท้าเนี่ยมาละสามไม้เท้านะคะเรื่องการงานเด่นแล้วนะคะโอ้ยหนึ่งไม้เท้าเห็นไหมความรักมาการงานมาการเงินก็ต้องมาแต่เขาบอกคุณไม่ต้องเครียดนะคะคุณไม่ต้องเครียด เพราะเดี๋ยวคุณจะเป็นโรคซึมเศร้าเอานะถ้าคุณมาแต่เครียดกับ สรรพสิ่งรอบทิศอ่ะ ใครที่ทำให้คุณเครียดถ้าคุณไปเครียดตามเขาก็เท่ากับคุณไปรับบ่วงกรรมเขาเต็มๆนะเออใครจะเครียดใครจะไม่ดีอะไรคุณมันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาคุณคุณจำเอาไว้นะคะ ใครไม่ชอบคุณคือปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของคุณ ปัญหาของคุณก็คือ เลิกเครียดค่ะเลิกเครียดแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่แค่นั้นเองคุณจะได้เริ่มต้นงานครั้งใหม่เห็นไหมงานที่คุณสมัครเอาไว้ต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือว่างานที่ไหนก็ตามคุณจะได้งานประสบความสำเร็จแล้วงานนั้นมันก็จะสร้างมูลค่าการเงินให้คุณด้วยเนี่ยคุณเงินคุณคุณก็จะไม่ติดขัดนะใครจะขายบ้านขายอะไรก็ได้ได้เงินมานะคะ เอ่อฮะทีนี้ใครทำธุรกิจออนไลน์ใครทำธุรกิจออนไลน์แน่นอนที่สุดธุรกิจของคุณมันก็จะ เขาเรียกว่าเจริญรุ่งเรืองไปได้อย่างรวดเร็วนะคะสร้างเงินสร้างทองให้คุณได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ต้องห่วงเลยเป็นปีแห่งการเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น เริ่มต้นชีวิตที่ดีนะ บางครั้งความรักที่ดีมันก็นำพามาซึ่งงานและเงินที่ดีและบางครั้งงานและเงินที่ดีก็นำพาความรักที่ดีมาเช่นเดียวกันแต่คุณในที่นี้เหมือนจะได้ทั้งความรัก ได้ทั้งงานและก็ได้ทั้งเงินนะคะได้มาทุกอย่างเลยนะในเดือนนี้ ยิ่งงานไหนที่คุณทำในโลกของโซเชียลนะคะมันจะมีชื่อเสียงเด่นดังได้ไวมากเลยนะคะคู่ของคุณก็เหมือนกันไอ้ที่มันเงียบๆไปอยู่ดีๆมันก็จะติดต่อเข้ามาหาคุณแบบปุบปับหรืออาจจะเดินทางมาหาคุณปุบปับเลยก็ได้แล้วก็ไม่ได้มาลงหลักปักฐานกับคุณนะคะ แต่คุณเป็นคนขี้เครียดขี้กังวลเนาะส่วนหนึ่งนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะจะทิฏฐิทรนงในตัวเองนะค่อนข้างจะไม่ยอมคนเหมือนกันไง เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ ตรงอ่ะเป็นคนตรงจนเกินไปบางครั้งความตรงของเราเนี่ยความกริยาท่าทางที่ตรงเกินคำพูดที่ตรงเกินมันก็สร้างอริศัตรูให้กับคุณรอบทิศได้นะคะบางครั้งคุณก็ต้องปรับที่ตัวคุณเองด้วยเช่นเช่นเดียวกันนะเห็นปะ คำอิจฉาริษยาการว่าร้ายจากคนรอบทิศมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม แม้พระพุทธองค์ก็ยังหนีไม่พ้นคนนินทาว่าร้ายเนาะโอ้ยอย่าไปสนใจคนเหล่านั้นค่ะ ถ้าเขานินทาแล้วเขามีความสุขก็ปล่อยเขานะคะ แต่การที่เขานินทาคุณเพราะว่าเขามีความทุกข์เขาถึงต้องนินทาคุณเพราะว่าเขาอิจฉาในตัวคุณไงเนี่ยเขาอิจฉาตัวคุณเขาถึงนินทาคุณถูกปะไม่อย่างไงเขาจะไม่นินทาคุณแสดงว่าเรามีอะไรดีพอให้เขานินทาได้ค่ะจงภูมิใจในสิ่งนี้ละกันนะดีกว่าไม่มีใครเหลียวแลคุณเลยบนโลกใบนี้เนาะ เราคิดอย่างนี้ละกันชีวิตคือ The Fool นะคะตั้งต้นชีวิตใหม่เลยค่ะปาฏิหาริย์ในชีวิตกำลังจะเข้ามานะคะการเริ่มต้นความรักการงานการเงินที่ดีสิบถ้วยนำไปสู่ความสุขสมหวังในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องของความรักและครอบครัวและการงานนะคะ การเงินก็โอเคนะคะทำธุรกิจใดๆก็มีเงินมีทองเข้ามา มีบ้านมีช่องมีอสังหาริมทรัพย์อ่ะในเมื่อกงล้อแห่งโชคชะตามาเยือนคุณแล้วเนี่ยคุณก็ลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่เลยค่ะ อย่ามัวแต่นอนร้องไห้ซึมกระทือ แล้วก็นั่งเครียดคิดในแง่ลบไปร้อยแปดพันเรื่องมันไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ ลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ตัวเอง ลุกขึ้นมาสร้างกำลังใจลุกขึ้นมาทำอะไรก็รีบทำเลยค่ะ โชค โชคลาภกำลังเข้ามาหาคุณ อย่านอนนิ่ง อย่านั่งเศร้า อย่านั่งทุกข์ทรมานอย่างเดียวนะ ลูกรีบลุกขึ้นมาทำอ่ามันกำลังมาเยือนแล้วความสำเร็จในทุกด้านความรักการงานการเงินนะคะ สุขภาพแข็งแรงใครเจ็บป่วยมีหมอรักษาดีนะ โอเคจ้ะ อ่าแต่ไม่ได้บ่งบอกถึงโชคลาภที่มาจากหวยนะคะ มันเป็นมาจากงานและเงินและมาจากคู่ครองของคุณนะ อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ